เฮ้ย ทำไมวิ่งมาอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมดเลย
ฝนมันตกบน
ฝนตกกันเนาะ ครับสวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม หลังจากแห่เสร็จนะครับ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม พลายงามกับพัง ทองคูณนะฮะ นี่ ควานก็มาแล้วนะครับ
ควานตัวจริงครับ
นี่ควานตัวจริงไปได้บ่ลพบุรี
ไป
ฮะ เดี๋ยวพ่อขี่ก่อนเด้อ ฮะ
นี่แหละขี่
เดี๋ยวมันมีลิงไหน คนละครึ่งทางเนาะ
ให้ขี่ก่อนพ่อค่อยขี่หลัง
มันมีลิง ดูก่อน เนาะ
กลัวอะไรลิงอยู่
เย้ เดี๋ยวเขาจะขี่ก่อนอย่างเดียวครับผม คุณย่าก็มารับแล้วคุณย่าคุณย่า คุณย่ามารับควานเอแล้ว นี่น้ำผึ้งเหรอ ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นมา <laughs> โอ้ควานเอวันนี้ โอ้ควานเอจะตกช้าง
เอาไง
ใจเย็นใจเย็นเอใจเย็น
ไอ้แซ่ยังอยู่เนอะ
ควานเอใจร้อนนะครับผมจะลงอย่างเดียวฮะ โอ้น้องฟิล์ม น้องฟิล์ม น้องฟิล์มครับ น้องฟิล์มมาน้องฟิล์ม น้องฟิล์ม ตอนนี้ลงแล้วนะครับผม ค่อยๆลงค่อยๆลงครับ ค่อยๆลงค่อยๆลง
โอ้
<laughs> จะตกรถครับผม โอ้เกือบมีระทึกนะครับเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆครับเอาดีๆ ถอดได้ไหม เพราะว่า ขี่ก่อนฟูจิถึงกับไม่ยอมนะครับด้วยทำไมลิงเขาว่ากัน
เอ้า
พลายงามจะลงรถครับผม เอาลงรถเลยพลายงาม ไปพักผ่อนครับลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางฮะ โอ้ดูครับโอ้โหดูครับโอ้ โห หล่อมากเลยครับผม จังหวะนี้นะฮะ ลงรถนะครับผม สวัสดีครับแม่แม่ โอ้โห ดูบรรทายครับ ตุดกลมฮะ ก็ย่องลงไปครับผม อ้าว ตอนนี้พลายงามลงรถแล้วนะครับ เอาน้องฟิล์ม มาแล้วเหรอคะ น้องฟิล์ม น้องฟิล์มมาแล้ว น้องฟิล์มจะทำอะไร อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมวิ่งมาอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ตกใจตกใจ ตกใจตกใจ โอ้โห วิ่งมารับพี่พลายงามหรือว่ามารับพี่ฟิล์มเนี่ย โอ้โห วิ่งมารับพลายงามหรือมารับพี่ฟิล์มเนี่ยพี่ฟิล์มอยู่นี่ค่ะ โอ้โห อันหนังเนาะเหมือน supansa มากเลยอ่ะ ช้างไปแห่ด้วยกันวันนี้น่ะ ชื่ออะไรนะ
มีสาเรืออะไรสักอย่างนี่เลย
น้องเมตตาน้องเมตตา
มีสามาจากไหน
พลายงามจะไปพักแล้วนะครับแม่แม่ครับพลายงามอ้อนก่อนครับ มาถึงครับ จะไปลพบุรีนะครับ
เดี๋ยวเขาลง เดี๋ยว
อ้าวเก่งมากครับผม ส่วน supansa ก็เจอพี่ฟิล์มนะครับโอ้ โอ้หยอกกันหยอกกัน น้องฟิล์ม หายเศร้าหรือยังคะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหม อ้าวดันตูดกันไปแล้วครับจะไปเล่นที่ไหนกันเนี่ย อบอุ่นมากครับพี่พลายงามมาถึงก็มีน้องสาวคนสวยมารอรับ กับพี่ฟิล์มนะครับโอ้ดันตูดกันไปแล้ว พี่ฟิล์มมันเล่นกัน เป็นไงบ้างคะตรงช่วงนี้ ไปลพบุรีไหมคะ ไปไหม
เห็นว่าฟูจิไปแล้ว ก็เลยจะอยู่
ที่เรียกว่าจะเอาพ่อใหญ่ไปนะครับแต่ว่าพ่อใหญ่ป่วยนะครับว่าจะให้น้องฟิล์มไปด้วย น้องฟิล์มเลยอดเลย ไม่เป็นไรลูกรองานหน้าเนาะ อยู่คุณแม่อยู่ช่วยคุณแม่นะครับ หวงหวงหวง หวง หวงมากเลยฮะ โอ้ยจะเป็นไรนั่นโอ้ยเฮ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 ้ยอย่าอย่าอย่า พี่ฟิล์มเป็นไรแล้วนั่นน่ะ โอ้โอ้โอ้ เป็นไรแล้วพี่ฟิล์มนั่น โอ้ยพี่ฟิล์มเป็นไร เอ้ย ตายแล้ว ล้มเลยในนาดในเงี้ย โอ้ ทำไงดี โอ้โหคิดถึงกันแรงมากเลย พี่ฟิล์มจ๋าเป็นไงบ้างคะ โอ้ยกอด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  กอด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 คิดถึงคิดถึง น่ารักมากครับสุพรรษามารับพี่งาม ลงรถ โอ้ย จะนั่งทับกันอยู่แล้วเนี่ย นั่งทับกันอยู่แล้วเนี่ย ดูครับดู จะนั่งทับกันอยู่แล้วว้าย
หน้า
แพนด้าแพนด้ามาเร็วแพนด้าเร็วพี่ฟิล์มเรียกเร็ว เจ้าแพนด้า คิดถึงน้องหมาไหม
คิดถึงทั้งช้างทั้งหมาเลยค่ะ
ได้เอาดอกไม้ไปวางไว้ไหม
วางค่ะ
แล้วได้ทำบุญใส่บาตรไหม
วันนั้นมันตรงกับวันพระแล้วพระเขาไม่ได้บิณฑบาต
วันพระหน้าทำเด้อ อุทิศส่วนกุศลไปให้ถุงเพชรนะ ได้ยินไหม ดีมาก น้องหมาก็คิดถึงนะครับ ดีใจไหมสุพรรษาวันนี้ไม่ได้รับพี่งามด้วย พี่ฟิล์มด้วยโอ้ โอ้ตอนนี้ เจ้าอะไรนะนี่ นำโชคนะครับ มันเป็นโรคอะไรนาง นาง
ขี้เรื้อนมั้ง
เป็นขี้เรื้อนคุณย่าฉีดยาให้หรือบ่
ฉีดแล้ว
เป็นขี้เรื้อนนะครับโอ้ น่าสงสารมากเลย หายไวนะนำโชค มาสุพรรษามาลูกมา
สามานี่สา
สามาลูกมา สามมาแล้วลูกมา อ่ะพี่ฟิล์มไปปิดคลิปได้เลยครับ โอเคนะครับผม วันนี้ พี่งามก็กลับมาจากแห่นะครับ ก็ อบอุ่นมากครับ supansa กับพี่ฟิล์มมารอรับครับผม อ้าว
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เออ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 
จ้า